โอเคครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ติดกงติดกาวเรียบร้อยนะครับแน่นตึ๊บนะครับไม่หลุดไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ใส่ฟองน้ำกันกระแทกไปให้ด้วยนะครับดึงฟองน้ำลงล่างนะครับไม่ให้บัง ตัว โอเคครับเพื่อนนะครับนี่นะครับด้านในแบตเตอรี่เขาจะเป็นก้อนเดียวอย่างนี้นะครับ เป็นเซลล์เดียวนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น BMS นะครับ BMS สำหรับ1เซลล์นะครับเดี๋ยวเราจะต้องใช้แบตเนี่ยครับ3ก้อนนะครับมาขนานกันนะครับ อาจจะต้องขนานแบบ ขนานแบตแบบแยกนะครับคือใช้สายโยงนะครับแล้วก็ ค่อยเอามาต่อติดกับตัว BMS นะครับ น่าจะเป็นวิธีนี้นะครับ สายไฟเขาจะเส้นใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใช้สายไฟเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ไฟจะได้เดินสะดวกนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะทีนี้เขามีมาเซลล์เดียวนะครับเดี๋ยวเราจะใส่สัก3เซลล์แล้วกันนะครับกำลังน่าจะพอละนะครับเพราะว่าเราใส่เยอะอาจจะไม่มีพื้นที่นะแต่จริงๆแล้วมันสามารถใส่ได้เรื่อยๆนะครับก็คือแบบ ยิ่งเราขนานเยอะขึ้น มิลลิแอม จำนวนความจุก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับนี่เราแพ็ค แบบแยกนะครับก็3เซลล์นะครับ ก็เซลล์ละประมาณ3ชั่วโมงนะครับ3เซลล์ก็คูณไปนะครับ เดี๋ยวนี้นี่เราใส่ ตัว ฟองน้ำไว้หน่อยนะครับคือรัดสายไฟไว้กันกระเทือนนะครับเดี๋ยวแบตก็จะอยู่ในท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้อาจจะต้องใช้กาวล็อกนิดนึงนะครับ ฟองน้ำนี้เราก็รัดไว้กันกระเทือนนะครับ ส่วนก้อนนี้ก็เดี๋ยวเราใช้กล่อง ตัวนี้ครอบ ก็น่าโอเคนะครับนี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ประกอบแล้วก็ลองเทสกันนะ นี่นะ โอเคครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดกงติดกาวเรียบร้อยครับแน่นตึ๊บนะครับไม่หลุดไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ใส่ฟองน้ำกันกระแทกไปให้ด้วยนะครับดึงฟองน้ำลงล่างนะครับไม่ให้บัง ตัว นี่นะครับตัว passive นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวประกอบเลยโจ โอเค4 โวลต์ จบ
ประกอบมานะ
ประกอบเลย ถ่ายอยู่ ถ่ายแล้วก็ test ด้วยโจเด้อ ลองนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นแบตนะครับ ตัวนี้3เซลล์นะครับ เพิ่มไปเป็น3เซลล์จริงๆใส่ได้ผมว่าใส่ได้5เซลล์ก็ได้นะครับ
บางคนก็หาว่ามีแฟนฉันมักจะหลบสายตาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยไปฟังที่ใครพูดมาเกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยิน
แต่ 3 พอแล้วนะครับ 3มันก็ สบายสบายแล้วเนาะ โอเคเรียบร้อยปิด test
แต่ฉันไม่รู้จริงๆ
ครับ สวัสดีครับ
ที่ว่าเจอมาน่ะจำผิด
เรียบร้อยเรียบร้อย
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้านไอสเตชันนะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ